Welcome to A Love Note from Gen Z Podcast Podcast ที่จะช่วยให้น้องๆแก้ปัญหาในเรื่องของบุคลิกภาพในการเข้าสังคม วิธีคิดแบบ Positive Style และจะช่วยให้น้องๆเป็น Best version of yourself นะคะ พบกันอีกแล้วกับ EP ที่ 26 วันนี้พี่ได้รับจดหมายจากน้องกิติยาตอนที่พี่ไปเป็นวิทยากรนะคะ น้องบอกว่าสิ่งที่ไม่มั่นใจในตัวเองคือการวางตัวในที่ทำงานในสังคมที่เป็นทางการหรือการแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ อยากสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง อยากให้คนรอบข้างเชื่อถือในการทำงาน และให้ความสำคัญกับงาน อยากได้งานที่ทำให้เราสบายใจ และคนรอบข้างให้ความเคารพ วันนี้นะคะพี่เลยเอาบทความดีๆมาฝากน้องกฤติยากันก็คือขอบคุณเว็บไซต์ learninghubthailand.com นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง 8 วิธีสร้างความมั่นใจในการทำงาน เพราะว่าในเนี้ยน้องจะเน้นในเรื่องการวางตัว แล้วก็ให้คนรอบข้างเคารพเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดู 8 วิธีสร้างความมั่นใจกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะ เขาบอกว่ามีความมั่นใจในตนเอง และแสดงภาวะความเป็นผู้นำ อันนี้ถ้าเรามีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยพี่รวมถึงเรื่องการแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ด้วยนะ ลองดูว่าเวลาน้องไปทำงานเนี่ยเขา มีเป็นแบบเป็นบริษัทมีชุดยูนิฟอร์มให้ไหม ให้ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็รีดให้เรียบ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แต่งหน้านิดนึงในโทนอ่อนๆ แล้วก็ แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ อันนั้นพี่ว่าถ้าเราเตรียมตัวไปทำงานอย่างดี แล้วก็แต่งตัวแบบให้เกียรติสถานที่เนี่ย โดยที่เน้นความสุภาพเรียบร้อย แล้วก็ไม่ทาลิปสติก หรือว่าแต่งหน้าสีจัดจ้านเกินไป ส่วนหนุ่มๆก็เซ็ตผมให้ดูสุภาพเนี่ย ความมั่นใจในการแสดงออกพี่เชื่อว่าจะออกมาอย่างแน่นอนนะคะ 2 บริหารเวลาให้เป็นตรงนี้บอกเลยว่าความตรงเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไปถึงที่ทำงานล่วงหน้าก่อนสักประมาณ 15 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้ จะช่วยทำให้คนอื่นมองเรา แบบมีความรับผิดชอบที่ดีเนาะ แล้วก็อย่างที่ 3 ที่จะเน้นมากๆเลยคือเรื่องอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ และอย่างที่ 4 ก็คือเคารพเพื่อนร่วมงาน โดยการเคารพคนอื่นเราอาจจะเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็เวลาเขาพูดเนี่ยให้ความตั้งใจในการฟังนะคะ อันนั้นก็เป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็อย่างที่ 5 ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนรอบข้างแล้วก็หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้ พี่ว่าการที่เราให้กำลังใจเวลาเขาทำผิดหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกดี แล้วก็ ทำให้เพื่อนตรงกันข้ามรู้สึกดี โดยการที่เรามี positive energy นะคะ และอย่างที่ 6 ช่วยเหลือทีม แล้วก็ good relationship ก็คือ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่างานของเราเสร็จแล้วเราก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนโดยการเป็นทีม support ให้กับเพื่อนที่ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันหลังเวลาเรางานไม่เสร็จหรือว่าเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยเพื่อนก็จะช่วยเหลือเรานะทำอะไรที่ดี ให้กับคนอื่นสิ่งที่ดีๆก็จะกลับมาหาน้องๆเช่นกันนะคะ อย่างที่ 7 เลยก็คือไม่ gossip หรือนินทาเพื่อนร่วมงานอันนี้ตรงตัวเลยนะ แล้วก็อย่างที่ 8 ไม่บังคับหรือว่า control คนอื่นนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะ base ก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็เวลาเพื่อนร่วมงานทำอะไรให้อย่าลืมขอบคุณหรือว่าถ้าเราทำอะไรผิดเนี่ยขอโทษอย่าลืมคำนี้นะคะ เป็นเรื่องที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเกียรติจากคนอื่นแล้วคนอื่นรอบข้างจะให้ความเคารพเรา พบกัน EP หน้านะคะ Have a good night ค่ะ สวัสดีค่ะ